แล้วฟาร์มก็จะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะลุงเนาะ
ไม่ไม่เหมือนอ่ะ
วิธีเลี้ยงเทคนิคไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบสไตล์ไหนอยู่ที่พื้นที่ด้วย
อันนี้ หนึ่งเราเลี้ยงต้องประหยัดต้นทุน
อืมครับ
ประหยัดประหยัดต้นทุน หากถ้าเรา ตัดให้กินเนี่ยเราต้องจ้างลูกจ้าง
อืมต้องเสียเงินเป็นต้นทุนอีกเป็นต้นทุนอีก
ต้องเสียเงินอีก ต้นทุนเยอะ ถ้าอย่างนี้ต้นทุนไม่มี
ไม่มีปล่อยเลย
ปล่อย
อืม อันนี้เป็นแม่ไทยเนาะ
แม่อ่าแม่ไทยไทยใหญ่
แม่ไทยผสมแม่ไทยใหญ่ผสม
ไทยใหญ่
ข้อดีของมันคืออะไรครับลุง ข้อดีของแม่ไทย
มันเลี้ยงง่ายอ่ะ กินเก่ง กินเก่งแล้วเลี้ยงง่าย ลูกจะที
อืม กินเก่งเลี้ยงง่ายดูแลง่ายให้ลูกที
ดูแลง่าย ออกลูกเราไม่ค่อยต้องดีไม่ต้องช่วยอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่เห็นหลายๆคนบอกว่า ถ้าเป็นแม่พันธุ์สูงๆเนี่ยเลือดสูงๆเนี่ย
ต้องช่วย
เวลาใช่ครับผมคลอดลูกยาก
หนึ่งพอออกปุ๊บมันกินนมไม่ได้บางพวกนี้ออกมาแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวกินนมแล้ว
มดลูกมดลูกก็จะเสียด้วยนะ อืม ดูอย่างตัวไหนตัวไหนข้างหลังนั้นเนี่ยตามกินนมเนี่ย
เนี่ยพวกเนี้ยซื้อไทยมานะคันนี้มันเห็นลูกมันล้ำๆก็คันนี้มันแก่ก็ไว้แก่เลยไล่ตัว
ขายเงินด้วยเนาะ อันนี้กี่ปีแล้วครับตัวนี้
ตัวเนี้ยลูกมันสิบตัวแหละ
โอ้สิบกว่าปี
สิบกว่าปี
โอ้ถือว่าให้ลูกดีปีต่อปีเลย
ครับ
อืมนี่ข้อดีของวัวไทยเนาะ
ก็ลูกมันก็ตัวหมื่นฟ้าร่องหมื่นฟ้าอยู่งั้นแหละ
ไม่ต้องแพงมาก
ก็ตัวเมียก็ได้ร่องหมื่นฟ้า ตัวผู้ก็หมื่นกว่าบาท
อืมตีว่าอาศัยว่าซื้อง่ายขายคล่องนะลุง
อ่ามันไหว
อืม เนี่ยเนี่ยข้อดีข้อดีครับซื้อง่ายขายคล่อง นะครับลุง
ไอ้งัวคนนี้ ไม่ค่อยแทง
อ๋องัวพื้นบ้านเนี่ยข้อดีคือไม่ค่อยแท้งลูก
ไม่ค่อยแทง
อืม มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ
ข้อดีข้อเสีย
ถึงมันจะ ป่วยหรือเป็นอะไรมันก็ไม่ไม่บาดเจ็บเราเยอะ
ไม่ไว้เยอะ
ดูบรรยากาศทุ่งหญ้าสวยครับผม แปลงหญ้า แพงโกล่า อันนี้เราตัดได้แล้วก็ปล่อยแทะเล็มได้ทน
ตัดได้ อันนี้เราตัดเรา ไหวไม่ไหวเหรอเหนื่อย
<laughs>
ยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อยเราก็ไม่ตัดแล้วก็ไถอย่างนี้
อย่างนี้สะดวกดีครับ
เดี๋ยวหนึ่งมันก็ไม่พ่อมัวเรามาดูแล้วมันที่เพิ่มพ่อเนี่ยมันวัวซื้อใหม่เนี่ยอย่างพวกเนี้ยซื้อมาใหม่
เพราะผมเห็นหลาย ๆ ที่เขาบอกว่าถ้าให้ยืนโรงเนี่ย ถ้าอาหารไม่ดีบางทีมันก็ผอมนะ
พ่อม
สู้ปล่อยไม่ได้ครับเห็นเห็นหลาย
ปล่อยปล่อยดีว่า
ๆฟาร์ม คือมันกินแบบบุฟเฟ่ต์อะ กินจนกว่าจะอิ่ม
ถ้ายืนโลงเนี่ยมันต้องมีอาหารเติม
อืม ใช่ครับผม
ถ้ามีอาหารเติมแล้วก็อ้วนไม่มีอาหารเติมไม่ค่อยอ้วนหรอก
อืม ต้องมีพวกไอ้รำหรือว่า
อาหารเติมของเขาอะอ่าอาหารนั่นแหละ
อาหารที่เป็นกระสอบอะนะ ถ้าเราจะเน้นขายตัวก็ไม่ต้องไปเน้นอาหารเสริมมาก
ใช่
จะเป็นการเพิ่มต้นทุนเกินไป เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่คิดจะทำฟาร์มหรือว่าทำฟาร์มอยู่แล้วเข้ามาดูเพื่อจะต่อยอด เอาจุดดีไปพัฒนานะครับผม แต่ละฟาร์มก็จะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะลุงเนาะ
ไม่ไม่เหมือนอ่ะ
วิธีเลี้ยงเทคนิคไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบสไตล์ไหน อยู่ที่พื้นที่ด้วย
อันนี้ หนึ่งเราเลี้ยงต้องประหยัดต้นทุน
อืมครับ
ประหยัดประหยัดต้นทุนหากถ้าเราตัดให้กินเนี่ยเราต้องจ้างลูกจ้าง
อืม ต้องเสียเงินเป็นต้นทุนอีกเป็นต้นทุนอีก
ต้องเสียเงินอีก ต้นทุนเยอะถ้าอย่างนี้ต้นทุนไม่มี
ไม่มีปล่อยเลย
ปล่อยเลย
แล้วตอนเย็นมันก็เข้าเองใช่ไหม
ก็เดี๋ยวมันก็ไปออโน่นแล้วก็เปิดก็เข้า
อ๋อ อ๋อ มีตัวนู้นเป็นจะเป็น เอ่อ โรงนอนเนาะเป็นโรงนอน
ครับ
แล้วมีเสริมฟางไหมลุง
มีมีฟางเริ่มหน่อย
ตอนเย็น ตอนเย็นเหรอครับ
เริ่มหน่อย
พอตอนเช้าก็ปล่อย
จนเช้ายังไม่ปล่อยเช้าว่าเริ่มฟางไว้
อ๋อให้ ให้ฟางก่อน
บ่ายเลยปล่อยบ่าย
อ๋อ ปล่อยช่วงบ่าย
ปล่อยเที่ยวบ่าย
ปีปีหนึ่งนี่ประมาณกี่ก้อนครับผม
ฝ่ายอะฟางอะ
ฟางฟาง
ก็เยอะเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับถ้ายานี่ดีก็น้อย
อืม
ถ้ายาเรา
ถ้าช่วงหน้าแล้งก็จะต้องเสริมเยอะหน่อย
อ่าหน้าแรงยาไม่ค่อยดีเกินก็
แล้ววิธีให้น้ำก็สูบน้ำเข้าเลยเหรอครับ
ก็สูบน้ำเข้าทีละล็อกแทบทีละแทบเดี๋ยวพอแทบนี้เฮี้ยนนะ
อ๋อ ใช้น้ำคลองหรือน้ำบาดาลลุง
น้ำบาดาลมั่งน้ำคลองมั่ง
แต่แต่มีของลุงเขาดีตรงนี้ที่ว่ามีคลองติดบ้านเลยนะ คลองส่งน้ำติดบ้านเลย แล้วมีน้ำบาดาล
ถ้าน้ำคลองไม่มีก็น้ำบาดาล
แม่ไทย
อ่า
ตัวนี้นะครับ ที่กินนมอยู่เนี่ย
อ่า
แม่ไทยพ่อบามั่นเลือดร้อย
พอประมาณ ประมาณไม่ไม่ลอยแล้วประมาณเกิดในบ้านเรามาบ้าน
ผสมผสมตัว อ๋อเขาอันนี้ผสมเทียมหรือว่านี่
ที่ไอ้ตัวที่เขาเคยขึ้นรถมาผสมอ่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้ผสมจริง
อ่า
อ๋อบามั่นเลือดผสม
อ่าที่ผสมเทียมมันตัวตัวตัวนู้นตัวตัวนู้นนะตัวนี้ต้นเทียมเนี่ยตัวเดินยืนน่ะนะก้านะ
เออแล้วแล้ววิธีการ ส่วนใหญ่ก็คือจะผสมเทียมใช่ไหมครับ
ฮะ
ส่วนใหญ่จะผสมเทียม
เนี่ยรู้ยักจะผสมเทียม
อ
ผสืมเทียมจะดีหน่อยแล้วอย่างตัวนู้นน่ะมันก็ดีหน่อยตัวเล็ก
ม อ๋อตัวนู้นนะนะ
อ่า
นี่ตัวนี้ตัวนี้ ดูหุ่นอันนี้กี่เดือนครับตัวนี้
นี่นี่ผสมจริงนี่แม่มันไทย
ว่าตัวที่ผสมเทียมตัวนู้นนะ
ตัวนู้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กี่กี่กี่เดือนแล้ว
นี่พวกนี้ผสมจริง
กี่เดือนแล้วครับตัวนู้นนะหุ่นดีนะ
ตัวนู้นนะ
สวยนะ
ยังไม่ได้สามเดือน
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดู ดูหุ่นดูหน้าดูทรงดูสีนี่ได้เลย
ครับ
อันนี้วิธีการเลี้ยงก็คือปล่อยให้เล็มหญ้าเองเลย
แหะเล็มเลย
ก็คือคนเลี้ยงก็มีเวลาเนาะ มีเวลาทำอย่างอื่นได้
มี มีเวลาถึงได้เลี้ยงได้ไล่ย่างได้อะ
แล้วหญ้านี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับผม
ยานี่ก็ปลูกมาประมาณ จะถึงห้าปีแล้ว
ห้าปี
ว่ามันปลูกปลูกเลยลือๆไง
อ๋อ
คราวนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนทำอ้อย
ถ้าไม่สวยก็รื้อทำใหม่ อ๋อ พื้นเดิมคือปลูกอ้อย
เมื่อก่อนทำหญ้าแล้วก็มาทำอ้อยพอค่ายวัวเลือดน้อยก็ทำอ้อย
อืม อืม
อันนี้ก็มันไม่ดีกันถึงแต่ว่าพอทำอื่นไปแล้วมันได้ไม่เท่าวัวก็เลยก็ต้องกลับมาเลี้ยงวัวอีกปลูกใหญ่
อ๋อคือเมื่อก่อนทำนาด้วย ทำอ้อยด้วย
ครับ
แต่ดูแล้วสู้เลี้ยงวัวไม่ได้
มันมันสู้เลี้ยงวัวไม่ได้หักแล้วนี่มันเลื่อนนะวัวมันเลื่อมากกว่า
อืม
พอทำนั้นมันไม่เลื่อ
แล้วมีอะไรแนะนำสำหรับมือใหม่ที่สนใจจะเลี้ยงวัวไหมครับลุง
มันก็ก็เราก็ต้องก็อย่างนั้นที่เราเคยทำเนี่ยก็เลี้ยงมันแบบนี้เลี้ยง เลี้ยงมันเราเลี้ยงอย่างง่ายๆเลยเลี้ยง ไม่ต้อง
ข้อสำคัญคือต้องมีแปลงหญ้าเนาะสำคัญเลย
อ่ามีแปลงหญ้าเราเลี้ยงง่ายๆหน่อย
หญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยปกติเนาะ
ใส่ปุ๋ย
ใส่สูตรไหนครับลุง
นี่โดยมากถ้าใส่สูตรอื่นไว้ดีสู้ยูเรียไม่ได้
ยูเรียเนาะยูเรีย
ยูเรียมันจะไหวทันกิน
ราคากำลังดีตอนนี้ ราคาดี <laughs> ราคาดียูเรีย ปีนี้แพง
ถ้าอื่นมันมันไม่ค่อยโต
อืม สู้ยูเรียไม่ได้เนาะ
ยูเรียมันโต
แล้วไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวล่ะครับ ได้ใส่ไหม ขี้ขี้มันอ่ะ
เราไม่มีเวลา
อ๋อ พูดถึงใส่ก็ได้
ไรก็ได้เราไม่มีเวลา
อื
ถ้ามีเวลาดีไม่มีเวลา
ม อืมประหยัดด้วยเนาะ ถ้าใส่ได้เนาะ
เออ
ก็เห็นบางคนเขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยกิน ถ้าเราใส่
กินมันมันอย่างงี้มันไม่ใช่ไส้เฉียวกินเฉียวพอไส้ไปนะมันไส้อย่างเล็กๆใช่ไหม
อ๋อ ต้องต้องทิ้งไว้อย่าง อย่างแปลงนู้นใช่ไหม
อ่าสมมติว่าไส้อย่างแปลงนู้นใช่ไหม
คือพอเรากินเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันโต
อ่าใส่ขี้วัวแล้วก็พอนั่นดีก็เอาปุ๋ยยูเรียใส่ปุ๋ย
สลับแปลง อืมอ๋อเสริม
เคมีใส่นิดนึง
เสริมกัน
เสริม
ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมี
ครับ
อันนี้ผสมจริง
อันนี้ส้มจริง
อ๋อ
ก็แม่มันไถเนี่ยเห็นเปล่าล่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าผสมไอ้เลือดร้อยนี่ผสมไอ้พ่อไหนไหมครับเนี่ย
มันมันมีไร่พอ
อืม แต่ขอให้เป็นเลือดร้อย
อ่าเป็นเลือดร้อย มันมีไร่พอ
อืม สวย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  บรรยากาศดีนะครับ เย็นเย็น แล้วอยู่ได้ อยู่ได้นานไหมครับผมเนี่ย หญ้าเนี่ย อยู่ได้กี่ปี
ยาเนี่ย มันก็รุ่นก่อนทำไปทีมันตกสิบปี
อืม
ตกสิบปีก็ก็เลี้ยงแบบเนี้ยอ่า
อ้วนอ้วนอ้วน แล้วมีวิธีการดูแลเรื่อง เรื่องไอ้โรคเรื่องอะไรยังไงไหมครับลุง
ก็เราก็มีถ่ายพยาธิฉีดยาพยาธิมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ ทำถ่ายพยาธิ ปีหนึ่งทำกี่รอบครับ
ครับ ปีงพยาธิก็บางทีใส่รอบเดียวก็ทำวัคซีนหมอก็ปศุสัตว์ก็มาทำให้วัคซีน
อืม อ๋อให้หมอมาทำให้
อ่าหมอมาทำ
วัคซีนก็มีพวกปากเท้าเปื่อยอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ลัมปี
เดี๋ยวนี้มีลำปีแล้ว
อ๋อลัมปี เมื่อก่อนปากเท้าเปื่อยอย่างเดียว
ก่อนปากขาวเปื่อยอย่างเดียวเพราะเพราะไอ้ปศุสัตว์เขาก็มาทำให้
ทำปีละกี่รอบครับผม
ก็วัคซีนนั้นสองรอบ
อืม พอดีมากินแปลกๆหน้าแปลกๆมันก็จะงงๆหน่อยนะครับ
นี่นี่ซื้อมาใหม่เนี่ยเนี่ยคงคงจะซื้อมาใหม่
อ๋อซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่
มันยังยังไม่อ้วน
อืม ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่หุ่น
ซื้อมาใหม่
ถือว่ามีเนื้อมีหนังอยู่ครับ
ก็ ซื้อมาพร้อมว่าจะไปทำแม่วัวใครซื้อต่อก็ขาย
อืม อืม
มีอยู่สามสี่ตัวที่ซื้อมาใหม่
อันนี้มาใหม่
ครับ
ราคาบอกได้ไหมครับเนี่ย ถ้าใครสนใจเปิดราคาไหม
ก็เปิด
อ๋อ เปิดตลอดเนาะ
เปิดตลอด
เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรลุงไว้ให้เนาะ
อ่า